หลายคนคงได้ดูวิดีโอเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Ford Ranger Raptor ตัวปีโฉม 2023 นะ ที่ Ford ปล่อยมาไม่กี่วันก่อน หน้าตาเขาจะแบบแตกต่างกับตัวนี้ไปเลยก็คือว่าเขาจะเป็นหน้าตันๆสี่เหลี่ยมตัดลงมาทื่อๆอย่างเงี้ย ฉะนั้นใครที่หลงไหลโฉมนี้โฉมหน้าหล่อหน้าดุๆตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วครับที่มีโอกาสได้เก็บตัวนี้ คันที่เอามาเนี่ยจะเป็นตัว Raptor X เดี๋ยวรีวิวให้ดูว่า Raptor X เนี่ยมันแตกต่างกับ Raptor ปกติที่ปีแล้วเรารีวิวยังไงบ้าง โดดเด่นเลยครับอย่างแรกเลยนะ ตัวของสติกเกอร์ตรงนี้คือมาจากโรงงานเลย จะเป็นสติกเกอร์สีดำมีลาย แล้วก็ตัดขอบสีแดงตรงนี้ พูดถึงสีแดง หน้าจอ YouTube เนี่ยมันจะมีปุ่มสีแดงอยู่อันหนึ่งเป็นปุ่ม Subscribe ครับ ฝากกดติดตามให้ด้วย อ่ะตัวนี้นอกจากสติกเกอร์ด้านบนที่คาดฝากระโปรงนี้มาแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าเขามีสติกเกอร์ตรงนี้มาด้วยครับ เขาจะไล่เป็นบ้างบ้างบ้างลงมา4บ้าง แล้วก็คาดยาวเป็นสีดำตรงนี้ ตัดกับสีของตัวถัง แล้วก็ชุดไฟหน้าเนี่ยโฉมเนี่ยที่ผมบอกอ่ะมันจะหน้าหล่อเพราะว่าไฟมันจะแบบโฉบเฉี่ยว มันจะเหมือนแบบตามันดุดีเนาะ แล้วก็โคมข้างในที่เป็น LED ตรงนี้สวยดีครับ แต่ว่าไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้อยู่ กระจังหน้า FORD สีดำขนาดใหญ่ ตรงนี้มาจากโรงงานเลยคือมี 3 ช่องนี้มาให้อักษร FORD มาให้ ไม่ต้องไปเปลี่ยน ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มละ เพราะว่ามันแข็งแรงแข็งแรงเลยแหละ แล้วมันก็รับกับชิ้นกันชนอันนี้ครับ ซึ่งกันชนของ Raptor เนี่ยจะมีความพิเศษกว่า Ranger ตัวอื่นๆก็คือว่า เห็นไหมมันจะมีช่องแกปตรงเนี้ยที่ กว้างพอจะเอามือเนี่ยสอดเข้าไปได้ ตรงเนี้ยมันจะให้ระยะครับ เพราะว่าเจ้า Raptor อ่ะมันจะเป็นรถสายลุยลุยแบบลุยตัวจริงเลยเป็นออฟโรดดุดุดิบๆเลยอ่ะแล้วเวลาเรากระแทกไปแรงๆใช่ไหมตัวเนี้ยระยะของมันอ่ะมันจะไม่ไปฟาดกันจนพวกตะเข็บอ่ะมันแตกแล้วก็หักออกมา มีไฟตัดหมอกมาให้ครับ ไฟตัดหมอกก็ออกแบบมาสวยนะ ดูดุแล้วก็เขาเป็นไฟขาวไฟ LED ด้วย แต่สิ่งที่ไม่มีมาให้คือเซ็นเซอร์หน้าครับ เซ็นเซอร์หน้าของคันนี้จะไม่มี แต่ด้านล่าง อันนี้ทีเด็ดเลย เสียงคือแบบเนี่ยโลหะ แล้วหนาๆเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีตัวของหูลากมาให้ ซึ่งหูลากสองข้างเนี่ยแตกต่างกับตัว Raptor เพราะว่าของ Raptor X เนี่ยจะเป็นหูลากสีแดง ก็ทำให้ดูโดดเด่นแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นครับ มาที่ด้านข้าง ด้านข้างของเขาอ่ะ นอกจากความหนาโป่งออกมาของตัวช่วงฝากระโปรงกับไฟแล้วเนี่ย แบบเนี้ยหนาแบบแขนวางได้ เขายังมีโป่งล้อตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นโป่งจริง ๆ มาจากโรงงานเลย เป็นทรงเฉพาะออกแบบมาของตัว Raptor เพื่อให้รับกับตัวล้อแม็กขนาด 17 นิ้ว แล้วก็ยาง 33 นิ้วครับ คือยางตรงนี้เป็นยาง All Terrain BF Goodrich ดอกยางสวยมาก แล้วก็ตรงนี้เห็นนี่ไหมที่มีตัวหนังสือว่า Baja Champion ก็คือตรงนี้ สายลุยของจริง ด้านข้างครับ ครีบข้างตรงนี้เป็นช่องระบายอากาศ ช่องนี้เป็นช่องจริง ไม่ใช่ตัวแปะๆหลอกๆนะ เป็นตัวระบายอากาศใน ใต้ฝากระโปรง กระจกมองข้าง ก็จะเป็นทรงที่เราคุ้นตามากๆ เป็นทรงปกติของ Ranger ทั้งหมดเลย แล้วก็ตัว หลอดไส้ครับ ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่ ข้างล่างมีไฟส่องสว่างมาให้นะ ด้านข้างครับ ก็จะมีคาดสติกเกอร์ที่เป็นดำตัดแดงเนี่ย ยาวไปถึงชิ้นหลังเลย ทีเด็ดของเขา คือแข็งแรงมาก แล้ววัสดุอ่ะมันจะเป็นแบบ สากๆชิ้นเนี้ยเป็นเหล็กทั้งชิ้น แข็งแรงแล้วก็มันจะไม่ลื่น ตรงเนี้ยพอมันทำมาสากๆทำให้เราสามารถแบบปีนขึ้นลงได้ นี่ มารู้กล้องมาเห็นนี้ไหม คือมองจากข้างหน้า นึกว่าคาดแล้วจบนี้ใช่ไหม หรือถ้าเรามองสูงหน่อย มันเหมือนคาดตรงนี้ แต่จริงๆแล้วข้างบนอ่ะเขาไล่มา เป็นหลายๆบั้งเลย แล้วก็ค่อยๆเล็กๆลงไปเรื่อยๆจนถึงสุดตรงนี้ ก่อนจะไล่มาตรงข้างหลัง ที่ยังคงเป็นเสาอากาศแบบไขๆอยู่นะครับ ก็มือจับก็จะเป็นแบบ keyless ถ้ามีกุญแจกับตัวจับเปิดปลดล็อกได้เลย ล็อกก็ กดแบบนี้เขาก็ล็อกแหละ ไล่มาด้านหลังครับ ถังคันนี้อยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็กินดีเซลได้จนถึง B20 ถังเขาจุ 80 ลิตร สิ่งที่ให้มาเพิ่มของ Raptor X คือ roll bar ตัวนี้ครับ แข็งแรง เป็นทรงกลมเนี่ยเสียงเพราะมาก แล้วก็จะเป็นที่อยู่ของไฟเบรกดวงที่ 3 ข้างบนด้วย สติ๊กเกอร์ด้านท้ายก็จะเป็นคำว่า Raptor แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์พาดออกมาตรงนี้ ยางจะเป็นไซส์เดียวกับด้านหน้าครับ เบรกทั้งหมดของคันนี้จะเป็นดิสเบรกหมดเลย แล้วก็ที่ชอบของแม็กลายนี้ก็คือโลโก้ฟอร์ดนี้ครับ มันดูเท่ดีอะเนี่ย ตรงเนี้ยสวยดี นะซูมมาด้านหลัง ไฟท้ายยังคงเป็นไฟแบบหลอดไส้ทั้ง 3 ชั้นอยู่ โลโก้ Ranger Raptor ฟอนต์สวยดี ตรงนี้ครับ โลโก้ของ Ford ที่แตกต่างไปตรงนี้เป็นสีดำละ จะไม่สีน้ำเงิน แล้วก็ข้างล่างก็จะมีกล้องมองท้ายมาให้ กันชนหลังขนาดใหญ่ครับ แข็งแรงบันไดที่ปีนขึ้นลงเนี่ย หนักแน่นมาก แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุด ด้านล่าง ตรงเนี้ย มีเหล็กตันๆมาอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็จะเป็นที่อยู่ของหูเกี่ยวสองข้างครับ ไหนๆก็มาละมองข้างล่างนี้ดู นอกจากยางอะไหล่ที่เป็นไซส์เดียวกันลายเดียวกันก็คือเหมือนได้ล้อมาทั้งหมด 5 ล้อเนี่ย ข้างใต้ จุดเด่นของเขาเลย ตัวเนี้ยจะเป็น Fox จะเป็นโช้คอัพของ Fox ครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ มองไปก็จะเห็นเลยสีด้าน แล้วก็ตรงกลาง คันนี้ท่อไอเสียจะไม่ได้ออกมาถึงปลาย แต่ว่าปีหน้า 2023 ท่อไอเสียจะโผล่มาตรงนี้ละ คันนี้ท่อไอเสียออกมาที่ ล้อหลังครับ จุดสำคัญอันหนึ่งของ ฝาท้าย คือเปิดออกมาแล้วมันจะมีตัวนี้ ซึ่งมันก็คือฝาท้ายแบบผ่อนแรงเนี่ย สบายๆ ปิดไปง่ายๆ เดี๋ยวไปดูใต้ฝากระโปรงกันว่าคันนี้มีอะไรมั่ง เปิดกระโปรง Raptor กัน แน่นอนครับ Ford เปิดฝามาโช้คคู่ครับ ไม่ต้องเอาไม้มาค้ำ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว ก็จะเป็นเครื่อง 4 สูบแถวเรียงนะ คันนี้เขาจะเป็นพิกัดที่ 1,996 ซีซี มีเทอร์โบครับ คันนี้มีเทอร์โบมาแบบ 2 ตัวก็คือเป็น biturbo มีอินเตอร์คูลเลอร์มาให้ ฉะนั้นแรงม้าที่ให้มาทั้งหมดก็คือ 213 แรงม้า แล้วก็มีแรงบิด 500 นิวตันเมตรครับ ถามว่าพอไหม เหลือเฟือ ลุยได้ทุกอย่างเลยแหละ มิติตัวถัง กว้าง 2,035 มิลลิเมตร ยาว 5,434 มิลลิเมตร สูง 1,873 มิลลิเมตร ความสูงจากพื้น 281 มิลลิเมตร ความสามารถในการลุยน้ำ 850 มิลลิเมตร มาดูภายในของห้องโดยสารเจ้า Raptor X ครับ ขึ้นมาอย่างแรกที่ประทับใจนะ เบาะครับ เบาะทรงเขาสวยอะแล้วก็ตรงเนี้ย สัญลักษณ์ Raptor ใหญ่เลย ชอบทรงตรงนี้ ที่หนุนหัวมาถึงบ่าตรงนี้ครับ ทรงเขาเท่ดี แล้วก็วัสดุต่างๆ อันเนี้ยเป็นหนัง Alcantara นุ่มนะ แต่ความรู้สึกของ ที่ชอบจริงๆอ่ะคือความกระชับของตัวเบาะนี้ ทรงอ่ะคือทำให้เราขับทางไกลหรือว่าแม้กระทั่งคนนั่งอ่ะนั่งไกลๆอ่ะมันไม่ปวดหลัง นั่งแล้วมันสบายการโอบกระชับอ่ะมันพอดี แล้วก็ มันออกแบบมาเพื่อให้เราสามารถขับลุย เวลารถมันเอียงไปโคลงไปเคลงมาใช่ไหมมันก็ตัวมันจะไม่หลุดออกไปจากเบาะมันจะอยู่ในช่องการรับของอันนี้ แต่ว่าการใช้เบาะที่เป็นหนัง Alcantara ข้อเสียของมันก็คือว่า ถ้าใครที่เหงื่อเยอะๆขึ้นมานั่งอ่ะ กลิ่นมันฝังมันค่อนข้างติด ก็เบาะตัวนี้จะเป็น two-tone ครับ แล้วก็เดินด้ายสีแดงมาให้ใน Raptor X เนี่ยจะเป็นด้ายสีแดงละ ถ้าเป็น Raptor ตัวก่อนหน้านี้ปีที่แล้วก็จะเป็นด้ายสีน้ำเงินเนาะ เบาะครับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับ ส่วนคนนั่งก็ปรับมือ มาถึงด้านบนของคอนโซล ก็เดินด้ายเป็นสีแดงเหมือนกัน เปลี่ยนละ ครั้งที่แล้วจะเป็นด้ายสีน้ำเงิน ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเดินด้ายสีแดงที่ตัวของพวงมาลัยด้วย แล้วก็เนี่ยครับ พวงมาลัยของเขาจะเป็นทรงกลมแน่นกระชับมือกริปเนี่ยใหญ่เลย ซึ่งการออกแบบด้ายสีแดงเนี่ยมันจะสอดคล้องกับตัวของหน้าปัดครับ ซึ่งโทนหลักๆของเขาก็คือสีดำแดง ก็มาตรวัดต่างๆให้การอ่านค่าที่ค่อนข้างจะง่ายชัดเจนโดดเด่นมาก ตรงนี้ครับข้อมูลการเดินทางเนี่ยจะละเอียดเลย จะบอกกิโลเมตรที่วิ่งไป บอกเวลาที่วิ่ง น้ำมันที่เหลือให้วิ่งได้ แล้วก็อัตราการกินน้ำมัน ตรงนี้ก็จะเป็นเพราะว่าคันนี้มีอันนี้ด้วย พอกดทีนึงใช่ไหมเขาจะกระพริบขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นการควบคุมให้รถเนี่ย ไม่หลุดออกจากเลนไปครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่กดได้จากตัวก้านฝั่งขวาซึ่งเป็นไฟเลี้ยว แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งนี้ ที่ปัดน้ำฝนก็เป็น auto ไฟหน้าก็เป็น auto แต่ว่าไฟสูงไม่ได้ auto นะ ตัวพวงมาลัยครับ นอกจากความกระชับแล้วเนี่ย เขาจะมีตรงนี้คาดสีแดงในข้างบนมา เป็น mark center ครับ เพื่อให้เรารู้ว่าพวงมาลัยของเราเนี่ยมันอยู่ตรง center ไหมพอเราหมุนมาอย่างเงี้ย เอียงไปเอียงมา แล้วก็นอกจากจะบอกตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวกดให้ดูตรงหน้าจอ เรากดทางซ้ายครับ ซ้ายของก้านขวา เลื่อนลงมา ข้อมูลตัวรถ เนี่ยมันจะบอกเลยว่า นะ พอหมุนไปเงี้ยนี่มัน0 องศาใช่ไหม อันเนี้ย มันขึ้นมาข้างบนจริง แต่ว่าล้อเราอะเอียงไป 21 องศาละเราก็จะมีว่า balance ของรถเนี่ยมันตั้งอยู่ที่มันหน้าตรงไหม มันเอียงซ้ายเอียงขวาไหมด้านหน้าด้านหลังเอียงไหม ตรงนี้มีประโยชน์มากๆสำหรับการขับขี่ ในเชิงออฟโรด แล้วก็ตัวพวงมาลัยครับ เขาจะมี paddle shift มาให้ paddle shift อันนี้ไม่ใช่แค่สวยนะ ฟังเสียงดู เป็นแมกนีเซียมครับ แล้วก็ feeling ในการขับขี่ในการ shift เกียร์เองเนี่ยสนุกมาก แล้วก็ถ้าเป็นในช่วงแบบยุคโควิดนะ ก็ อาจจะประโยชน์อย่างหนึ่งครับ แขวนไอตัวหน้ากากได้ พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction ครับ ข้างนี้ก็ควบคุมเรื่องของเครื่องเสียง เพลง แล้วก็โทรศัพท์เป็นหลัก รวมถึงอันนี้ด้วย โหมดการขับขี่ คันนี้มีโหมดการขับขี่หลักๆ มาให้ 6 โหมด ก็คือกดเข้ามา อันเนี้ยเราอยู่ที่โหมดปกติ ถัดมาก็จะเป็นโหมดสปอร์ตครับ โหมดที่สามารถลุยลูกรังหิมะได้ แล้วก็อันนี้โหมดลุยโคลนลุยทรายครับ โหมดบาฮา อันนี้ก็คือดิบเถื่อนเลย แล้วก็โหมดหิน อันเนี้ยคันเนี้ยเขาสามารถไต่พื้นที่มันเป็นหินขรุขระขรุขระได้ ด้านขวาก็จะเป็นที่อยู่ของ Cruise Control แล้วก็ตัวปุ่มที่เอาไว้ควบคุมหน้าจอแสดงสถานะของตัวรถที่บอกเมื่อกี้เนาะ ด้านล่างครับ ขาเนี่ยที่เป็น2ขามาข้างล่างเนี่ยก็เป็นสีดำแล้วก็มีอักษรคำว่า Raptor วัสดุแข็งแรงดีครับ ชอบการออกแบบอันนี้มากเลย อ่ะมาที่จอตรงกลาง จอก็จะเหมือนกับตัวของ Ranger อื่นๆ ทั้งนั้นแหละ ก็คือมีเพลง มีควบคุมตัวปรับอากาศ ก็คือมีระบบโทรศัพท์ ระบบนำทาง ครับ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆ ก็สัมผัสอะมันง่ายดีมี Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay วิธีการใช้งานคือเข้าใจง่ายครับ แล้วก็มันมีภาษาไทยให้ด้วย ฉะนั้นรถคันนี้ก็คือแบบเข้าใจอะไรง่ายๆเลย รวมถึงตัวนี้ด้วย ปุ่มไฟฉุกเฉิน ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง ใช้งานเนี่ยคือสะดวกง่ายมาก แล้วก็ช่องแอร์ประกบ2ข้างครับ ตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของปุ่ม Start Stop แต่ว่าวัสดุตรงนี้ งานประกอบอะ ยังไม่ค่อยดีเนี่ยเห็นนะ มันจะเพเยอเพเยอเพเยอออกมา ตัวกรอบที่ควบคุมไอ้ตัวกรอบที่เอาไว้ล้อมตัวเครื่องเสียง กับตัวควบคุมการปรับอากาศ ปุ่มนี้ก็เอาไว้เปลี่ยนเพลงครับ แล้วก็อันนี้ก็เอาไว้ปรับความดังความเบาของเพลง ตรงนี้หายไปแล้ว ที่อยู่ของ CD ถ้าตัวที่แล้วจะมีที่เล่น CD มาให้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้าม track play pause ตรงนี้เป็นปุ่มควบคุมสำรองของตัว Air ครับ ถ้าใครไม่ชอบ Air ดิจิตอลหน้าจอเมื่อกี้ก็คุมตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะมีช่องจ่ายไฟที่เป็น USB มาให้ มีช่องเสียบ USB เอาไว้ฟังเพลงได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของก็ลึกประมาณหนึ่ง ช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ครับ มีอันนี้มาให้ เกียร์ ก็จะเป็นหัวเกียร์ที่เราคุ้นตากันแหละ ก็จะเป็นเกียร์ 10 สปีดที่ Ford ใช้ทั่วๆไป แล้วก็ P R N D M M คืออะไรเข้า M แล้วก็เราก็มา shift เกียร์ที่ตรงหลังพวงมาลัยได้ ตรงนี้ครับ จะมีการปรับโหมดให้ขับแบบ 2 ล้อ 4 ล้อแบบ 4 High 4 ล้อ 4 Low ก็จะเป็นรถออฟโรดที่แบบว่าลุยได้จริงๆ ส่วนปุ่มนี้ครับ 5 ปุ่ม ทำไมข้างบนโบไปอ่ะ ข้างล่างมีอะไร มี Traction Control มี Diff Lock มีระบบช่วยการลงเขาลงเนินชันๆได้ ข้างบนที่หายไปที่ไม่มีเพราะว่าคันนี้เขาไม่มีเซ็นเซอร์หน้า ปุ่มนี้ถ้าเป็น Wildtrak หรือว่า Everest เนี่ยก็จะมี ส่วนนี้จะมีอยู่ใน Everest ตัวท็อปก็คือตัวของตัวช่วยเข้าจอดอัตโนมัติ เบรกมือครับ เบรกมือปกติเลย ก็ มันดีนะชอบแบบเนี้ย รถแนวนี้มันก็ต้องแบบนี้เนาะ เบรกมือไฟฟ้าคงไม่เข้า ตรงกลางก็จะเป็นที่อยู่ของช่องเก็บน้ำลึกดีครับ มีตัวล็อกมาให้แน่น แล้วก็ ที่เก็บของ 2 ชั้น ก็ลึกอยู่นะ องศาของการเท้าแขนก็พอดีครับในการขับรถ แล้วก็มีเดินด้ายสีแดงตรงนี้มาให้ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งอันนี้ เขามีที่ดันหลัง แล้วที่ดันหลังอันเนี้ยเขามีให้ทั้งสองข้างเลยนะ ทั้งตัวเบาะคนขับแล้วก็ของคนนั่ง ส่วนด้านบน กระจก สองหน้ามีมาให้ แต่น่าเสียดาย ไม่มีไฟ กระจกมีสองข้างเลย แต่ไม่มีไฟมาให้สักข้างเลย ตรงนี้ก็จะเป็นช่องรับเสียง เอาไว้ให้เราสามารถสั่งการกับตัวของ Sync 3 ได้ หรือว่าจะเอาไว้เป็นเวลาพูดโทรศัพท์ที่มัน sync บลูทูธกับมือถือของเรา ตรงนี้ครับ กระจกมองหลังก็จะเป็นตัดแสงอัตโนมัติ แต่ว่าทรงก็จะ เหมือนทรงเก่าละจะเป็นกรอบหนาๆแบบนี้ บางคนบอกว่าเอ้ยมันดูเชยไปหน่อย แต่มันก็ดูแกร่งนะ ด้านข้างครับ ตรงนี้จะมีช่องเสียบ USB มาให้ ฉะนั้นใครติดกล้องหน้ารถก็ดากสายเสียบตรงนี้สั้นๆ จบเรื่องตรงนี้เลย ตรงกลางครับข้างบนก็จะเป็นที่อยู่ของไฟ ไฟจะเป็นไฟสีส้ม สว่างแหละ แต่ไม่ใช่ไฟสีขาว แล้วก็มี ช่องเก็บแว่นมาให้ ข้างบนก็ ตกแต่งเป็นโทนสีดำครับ ก็ดูดุดีดิบดี งั้นเดี๋ยวไปดูด้านหลังว่ามีอะไรมั่ง ห้องโดยสารตอนหลังครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีมือจับให้โหนตรงนี้ขึ้นมานะ แต่ว่าการขึ้นลงห้องโดยสารตอนหลังอ่ะคือมันง่าย เพราะว่าบันไดของ Raptor ด้านข้างมันจะเป็นบันไดเหล็กแล้วก็ค่อนข้างกว้าง ฉะนั้นการก้าวขึ้นลงอ่ะมันเหมือนเราเดินขึ้นบันไดปกติ ตึบๆขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ legroom ที่มันเหลือพอสมควรเนี่ยทำให้การก้าวเข้าห้องโดยสารอ่ะค่อนข้างง่าย แล้วก็ headroom ครับ เหลือพอสมควรเลย1ฝ่ามือนะ ผมสูง118ก็คือนั่งข้างหลังเนี่ยนั่งได้สบาย องศาของที่รองหลังมันไม่ชันมาก ถามว่าถ้านั่งไกลๆได้ไหม จริงๆได้ นั่งเดินทางไกลจริงๆอ่ะโอเคอยู่ แล้วก็แผงประตูครับ มือจับที่เขามีมาให้เนี่ยก็คือองศามันพอดีข้อมือนั่งพาดแขนจับกระชับดี แผงประตูด้านข้างก็จะเป็นเหมือนกับตัวของ Ranger รุ่นอื่นๆ มือจับเปิดประตูต่างๆนี้นะ แล้วข้างล่างก็จะเป็นที่อยู่ของลำโพงครับ คันนี้ก็จะมีลำโพง 6 ตัวก็คือเสา A 2 ตัว ประตูหน้า 2 ตัว แล้วก็ประตูหลังซ้ายขวาก็เป็น 2 ตัว ตัวเบาะครับข้างหลังก็นุ่มดีบุนุ่มมาเป็นนวมๆมาแล้วก็มีช่องเก็บของมาให้มีให้สองข้างเลยไม่ได้งกตรงกลางครับ ไม่มีแอร์หลังแต่แอบเห็นนะของไอตัว Raptor 223อ่ะเขามีช่องแอร์หลังคันนี้จะเป็นที่อยู่ของ ปลั๊กครับเสียบปลั๊กนี้ได้ แล้วก็จะมีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ด้วย ชอบตรงนี้เพราะว่าคนนั่งหลังจะทำงานหรือว่าจะชาร์จแบตมือถือทำอะไรเนี่ยทำได้เต็มที่เลย เบาะครับเดินด้ายสีแดงมาให้แล้วก็จะเป็นส่วนของหนังกลับ Alcantara เนี่ยอยู่ที่ตรงของแผ่นรองหลังแล้วก็ตรงช่วงก้น ตรงกลางก็จะมี แข็งแรงดีดึงแล้วแบบหนักแน่น ที่วางแขนพร้อมกับตัวช่องของ การเสียบขวดน้ำแก้วน้ำมาให้ หมอนรองคอข้างหลังมีครับแล้วก็สามารถพับเบาะเนี่ยโดยการดึงตรงเนี้ย เพื่อเอาเบาะลงมาอย่างนี้ได้ ข้างหลังก็จะเป็นช่องเก็บพวกแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆครับแล้วก็ส่วนของตรงนี้ก็สามารถ ดึง เพื่อพับขึ้นได้ครับเนี่ยช่องเก็บของ2ช่องซ้ายขวาแล้วก็เขาบุ ตัวพลาสติกมาให้ด้วยก็เก็บของเล็กๆน้อยๆได้ประมาณหนึ่งซ่อนนู่นซ่อนนี้ได้ อันนี้ก็เป็นส่วนของที่นั่งตอนหลังครับสบายดี มาลองขับเจ้า Raptor X กันครับ คันมันดูแล้วมันเหมือนกับมหึมาใช่ไหมแต่จริงๆการขับขี่ควบคุมมันง่ายนะพวงมาลัยเขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับก็ถ้าสมมติช่วงที่ความเร็วต่ำๆเนี่ยมันก็จะเบาถอยจอดก็จะง่ายแต่ว่าความเร็วสูงมันก็จะหนืดมาลองโช้คดู เนี่ย ที่บอกอะว่า โช้คฟ็อกอะ4ตัว พอเรานั่งเราขับจริงๆอะมัน smooth มากเลยมันเหมือนนั่งซีดานคันใหญ่ๆที่แบบ นุ่มสบายนะแล้วก็เกาะถนนด้วย ถ้าลุยจริงๆเจอลูกกระดกลูกระนาดก็คือได้อยู่ครับ ด้วยความเป็น wide body ของเขาอ่ะมันจะมีโป่งล้อหน้าโป่งล้อหลังที่ค่อนข้างใหญ่ ฉะนั้นกระจกมองข้างเขาอ่ะก็เลยออกแบบมาให้เป็นแบบเป็นทรงนูนๆฉะนั้นพอเรามองเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่า มันจะนูนออกมาโป่งออกมาทำให้เราเห็นตัวโป่งเราชัดขึ้นเวลาจะเลี้ยวเพราะว่าคันนี้หางยาวรถยาว5เมตรกว่า แต่ถามว่าขับในเมืองคล่องไหมคล่องอยู่แต่จะลำบากนิดนึงก็คือเวลาเราเข้าห้างบางห้างเนี่ยที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับรถยกสูง เพดานเขาจะติด แล้วก็ตัวของช่องจอดหลายห้างยังคงทำแบบที่จอดแบบเล็กๆๆๆอย่างเงี้ยฉะนั้นจอดได้แต่ว่าเปิดประตูขึ้นลงก็ค่อนข้างยากครับ เดี๋ยวไปลอง test เรื่องของ speed ให้ดู เอาโหมดขับขี่ปกตินะ เนี่ยพวงมาลัยแบบควบคุมง่ายมากชอบมาก คันนี้รัศมีวงเลี้ยวของเขาอยู่ที่ 6.45 เมตรครับก็ ไม่ได้แคบมากแต่ก็ถามว่าได้ไหมก็ใช้งานได้อะ เดี๋ยว ลอง speed ดู การเก็บเสียงไม่ได้เนียบมากครับ เสียงลมก็เข้ามาอยู่ แต่ว่า เรื่องของ feeling ในการขับขี่ทำให้ได้ยินเสียงท่อเสียงเครื่องชัดเจนดี อัตราเร่งน่าพอใจครับ แรงดี แล้วมันจะไม่ได้แบบว่าแรงบิดที่แบบกระชากพรวดเดียวให้เราแบบหัวขมำนะ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับขึ้นต่อเนื่องอ่ะพรืดขึ้นไป สบายๆ อันนี้ผมลองเข้าโหมดสปอร์ตนะ เราก็ลองคลิกดู เสียงเพราะอ่ะ ถ้าถามว่าเบรกเชื่อได้ไหม ได้อยู่ ดิสเบรก4ล้อ มันไม่ค่อยโคลง อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบก็คือ ตอนแรกคิดว่าแบบพอมันเป็นยางแบบ AT ใช่ไหม All Terrain มันน่าจะต้องแบบดังหนวกหูน่ารำคาญ แต่ไม่นะ ยาง BF คือโอเคอะ อย่างที่บอกครับ การเก็บเสียงไม่ได้ดีมากนัก เสียงลมจริงๆ พอนั่งเนี้ยมันก็เข้ามาประมาณหนึ่งเลย สรุปความดีงามของเจ้า Ford Raptor X คันนี้นะครับ อย่างแรกนะที่ชอบ เท่ครับ หน้าตาคือความเป็น wide body อ่ะ จะมองหน้าตรงหรือด้านข้าง มันสวย มันเท่ มันดูแบบแกร่งดี ก็สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือความนุ่ม รถคันนี้ที่มากับโช้ค Fox 4 ตัวเลยเนี่ย พอนั่งจริงขับจริงๆอ่ะ มันเหมือนนั่งรถเก๋งซีดานขนาดใหญ่ แต่มันสูงกว่า มันลุยได้มากกว่าเยอะเลย แล้วก็ความนุ่มอ่ะ เอาจริงขับในเมืองหรือเจอลูกระนาดหรือเจอแบบทางกระดกอ่ะ เฮ้ย รูดเลยนะ มันนุ่มแล้วก็เวลาขับด้วยความเร็วสูงๆอ่ะ มัน firm ถึงแม้ว่าจะเป็นรถที่ยกสูงหนีน้ำท่วมได้ดี แต่ว่าความ firm ของเขาอ่ะมีมากเลย คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,729,000 บาทครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปขับดู เพราะว่าจะบอกว่าแต่ละคนน่ะความชอบไม่เหมือนกัน แต่ว่าคันนี้มันเหมือนกับเก๋งซีดานใหญ่ๆที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหม แต่มันขนของได้ไง มันก็จะเป็นกระบะแบบ ไม่ใช่กระบะขนของอ่ะ มันคือกระบะที่มันเป็น lifestyle ก็วันนี้ขอบคุณ Ford Thailand ที่ให้เจ้าตัว Ford Raptor X คันนี้มาลองครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ พบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ